นะครับเจนะ BitcoinMiner ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้นะก็มี เอ่อออกบูธนะครับที่นี่นะนี่เลยนะครับตอนนี้เรามาด้วยกันสองร้านครับร้าน Art Toy นะครับร้านอีกร้านหนึ่งเราเครื่องขุดบิตคอยของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่คือร้านเครื่องขุดบิตคอยนะครับ เรามาพร้อมแผ่น Solar Cell นะครับ Solar Cell นี้เป็น on grid นะครับ ก็คือเป็นไฮบริดนะครับ กับ on grid นะครับ ก็คือมีพร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบไม่มีแบตเตอรี่นะ อันนี้ก็คือช่อง Jay BitcoinMiner นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องขุดที่มาในงานก็จะมี แอล สาม Plus นะครับ แอล เจ็ด นะครับ แล้วก็ แอล หนึ่ง นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะอ่าเราก็เป็นบริษัทที่ทำเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับ เจ้าแรก เจ้าแรกของไทยนะประสบความกว่า แปด ปีนะครับ มี Solar Cell แล้วก็ มีเหมืองที่ co กับโรงไฟฟ้าด้วยนะครับผม อ่า นี่คือบรรยากาศร้าน Art Toy ของเรา นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งของเรานะครับ ก็ คึกคักนะครับ ก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ ก็ หลายก้อเกินไปแล้วครับ มีทั้ง Pop Mart นะครับ Baby Three นะ แล้วก็หลาย ๆ รุ่นนะครับที่มาในงานนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ มอนลี่นะครับดิมูนะสเกลนะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ มาดูกันได้ ราคาดีมาก ๆ นะครับ นี่
เอวา
ลาบูบูนะฮะ
เอวา ร้อยเก้าเก้า
นี่อันนี้ก็เครื่องขุดบิตคอยน์ของเรา Home Miner นะครับ ก็ add เข้ามาได้ ไลน์ at Jay Home Miner หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องแต่ละรุ่นนะฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องตระกูลพวก เอส ยี่สิบเอ็ด ของ Bitmain นะครับ แล้วก็มีพวก อ่า Hydro นะครับ แล้วก็เป็น Avalon นะครับ Avalon ก็จะมีศูนย์ไทยด้วย นะครับ เป็นศูนย์ไทย